สวัสดีเช้าวันที่2ของโบที่ญี่ปุ่นนะคะ ตอนนี้ก็รอแม่กับน้องออกมาอยู่นะคะ โบก็มารอหน้าโรงแรม จริงๆนัดไว้ 8:15 นะ <laughs> แต่ตอนนี้ 8:30 แล้วนะคะ แต่ก็ไม่หนาวมากนะ เดี๋ยวโบดูอุณหภูมิกันนะคะว่าเท่าไหร่ ตอนนี้อุณหภูมิ 7 องศานะคะ โอซาก้าคิตะ 7 องศา ตอนนี้มัน 8:45 นะ แต่คนก็ยังเดินไปทำงานกันนะคะ คือเราได้ทางใหม่ทุกวันอะไม่มีทางซ้ำอันนี้ JR โอซาก้า เราต้องไปสายมิโดซุจิ ตรงนี้ JR โอซาก้า Station ป้าย JR โอซาก้า โอ้โห ก็อันนี้ห้างโยโดบาชิอุเมดะ ห้างใหญ่มาก วันนี้วันที่ 27 พฤศจิกายนนะคะ เวียแพลตฟอร์มที่ 21 ตัว F โอซาก้าฮิกาชิไลน์ ไป Kuroshio F F ตรงไหนวะ 21 ทางนี้เหรอ ตรงไหนอะ เป็นแพลตฟอร์มที่หายากมากนะคะ โบไปถามเจ้าหน้าที่ แล้วก็ เขาแค่บอกเนี่ยตามแผนที่นี้ไป แต่เขาไม่สามารถอธิบายอะไรมากได้ โบก็เลยถ่ายรูปแผนที่เขามา 134 อยู่นะคะ คิวโบได้ 147 ก็คือเราต้องมาจองที่นั่งที่นี่อะ เหนื่อยมาก เราก็ไม่รู้เนาะ เรานึกว่ามาจองที่ตู้ได้อะไร โบก็เลยไม่ได้เตรียมตัวเตรียมเวลาเผื่อเวลาอะไรมาเนาะ เป็นแบบ ความรู้นะคะว่าเราจองที่ เครื่องอัตโนมัติไม่ได้แล้ว ถ้าเราซื้อผ่านออนไลน์ แล้วก็จองออนไลน์มาแล้วครบ6ครั้งอะเนาะ 9:21 อาจจะได้ไป 10 โมงกว่าๆประมาณนี้นะคะ ทุกคนในที่สุดโบก็มาถึง ในที่สุดเราก็เจอป้าย จาก JR Office ที่เราเพิ่งจองที่นั่งเมื่อกี้ เราก็เดินออกมาเลี้ยวขวา แล้วก็เดินตรงมาเจอบันไดเลื่อน ก็ลงมาเลย แล้วก็จะเจอป้ายนี้ โอเค คือมันหายากจริงทุกคน แต่เราได้เที่ยว 10:18 นาทีหรือเปล่าจำไม่ได้ 10 โมงเท่าไหร่ คือเราเสียเวลาไปประมาณเกือบ2 ชั่วโมงอะ น่าจะเป็นนี่นะ JR Osaka Station อุเมกิตะ Underground Gate น่าจะใช่ เอาแล้วทำไมป้ายมาสุดแค่ตรงนั้นหมดงบประมาณเหรอ ใช่ไหมเนี่ย งงแล้ว นี่น่าจะใช่นะคะ เดินมาเจอเนี่ย อุมิกิตะ Underground Gate แล้วไปทางไหนวะ ถามเจ้าหน้าที่อีกสักรอบมีไหมเจ้าหน้าที่แถวนี้ น่าจะมี โอเคเขาเจ้าหน้าที่เขาให้เราสอดไปพร้อมกันทีเดียว2ใบนะคะ แบบนี้มันต้องสำคัญมากแน่ๆเลย มันต้องเขาให้สอดพร้อมกันทีเดียว2ใบอ่ะ ไม่ใช่บัตรนี้ โอ้ยบัตรนี้ไหมนี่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  ไม่ใช่บัตรอีโกกะเอาเก็บไว้เลยพี่ยังไม่ใช้ no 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 ฟังพี่ บัตร JR
อ๋อนี่
ไม่ใช่อีโกกะ
ตอนแรกตอนแม่ถามบอกอย่างนี้
ไม่ฟังกันเองไง ไม่ฟังกันเองหนูโชว์ทั้งโชว์บัตรทั้งบอกไม่ฟังกันเอง
เมื่อกี้แม่ถามว่าอย่างนี้เหรอบอก
ใช่หนูโชว์บัตรให้ดูว่าไม่ฟังกันเองพูดตอนไหนว่าใช้อีโกกะหนูไม่ได้พูดเลย
ไม่ได้พูดแต่แม่ถามแม่ทำแบบเนี้ย
ไม่ฟังไงเวลาหนูพูดฟังไง อันนี้สำคัญ
ไม่แบบนี้เนี่ย
ไม่ฟังฟังพี่ครั้งหนึ่ง
เอาอีก มาเลย
ตอนนี้มาทางลง21โอเคลงทางนี้ นี่นะคะเราจะนั่งขบวน 10:18 น.นะ แพลตฟอร์ม21มาแล้วนะคะ Car number 2 ตู้หมายเลข2นะคะ ถึงสถานีไคนันแล้วนะคะเดี๋ยวเราไปนั่งรถบัสต่อ ไปตลาดปลา Kuroshio กันนะคะ ตอนนี้เราขึ้นแท็กซี่ไปตลาดปลากันนะคะตัดสินใจไปแท็กซี่เพราะว่าราคาพอๆกับขึ้นบัส เพราะว่าหลายคนเนาะ ตอนนี้เราก็นั่งแท็กซี่นะคะมาถึงตลาดปลา Kuroshio แล้วนะคะ วันนี้อากาศก็เมฆครึ้มอยู่นะคะ ตอนนี้ 11:50 น.นะคะใกล้เที่ยงแล้วเดี๋ยวสักประมาณเที่ยงครึ่งเขาจะมีโชว์ปลาทูน่านะคะ อุณหภูมิตอนนี้16องศานะคะแล้วก็ค่อนข้างมีเมฆเยอะ ค่าแท็กซี่ที่โบนั่งมานี่ประมาณ 1,910 เยนนะคะ ก็แพงอยู่นะเพราะว่าเริ่มต้นมัน600กว่าเยนแล้วนะคะที่โบเห็นในมิเตอร์ถ่ายรูปดิแม่ไปยืนถ่ายรูปนี้หนูถ่ายให้ไปยืนข้างหลังป้ายอะแม่กำลังจับปลามากุโระ ปลาทูน่า ไป ตรงนี้นะคะที่เขาจะมีโชว์แล่ปลาทูน่าแต่เขายังไม่เปิด ซูชิ กล่องละ 1,200 เยน 3,000 เยนโอโทโร่ อ๋อนี่ไงของปิ้งย่าง อยากกินหอยเงี้ย อยากลองชิม 5,000 เยน อันนี้อะไร ข้าว 1,200 เยน เขาหมักดอง กินอะไรดีอะ ต้องซื้อร้านนู้นละมั้งของสดเอาไปปิ้งย่างกินอะ เหมือนจะมีอยู่ร้านเดียวนะที่ขายของสด ก็ประมาณนี้นะเดินรอบแล้วว่ามันไม่มีอะไรมากอะนะ ซื้อร้านนี้ก็ได้ แล้วก็ไปปิ้งย่างใช่ เดี๋ยวสักเที่ยงครึ่งเราค่อยเข้ามาดูเขาโชว์ปลา
แล้วเราไปเอาเตาตรงไหนอะ
เดี๋ยวเราไปข้างนอกเขาจะมีเตาให้
ลงไปด้วยเนี่ย
อันนี้กินไม่เป็น
ฮะ
กินหอยนี้
นี่หอยอะไร
เอ้ยอันนี้หอยตลับ <laughs> หอยเชลล์ปะ
พี่เองมือเราจะได้
อันนี้มันตัวละ600 เยน
เดี๋ยวเก็บใส่เป๋าแม่ไว้ก่อนอันนี้
หอยนางรม หอยนางรม ปลาหมึก
はい、これ下にしてご利用くださいね。
ใช่อาริงาโต ปลาไหลก็มีเอาไหมเอาไหมปลาไหล แล้วก็ไปอุ่น
ฮะ
ผักต้มอะไรต้มนี้ เบคอนเอาไหม ทำไมเป็นน้ำแข็งงี้ไป
อะไรคืออะไร
ไม่รู้อะ ปูเห็ดย่างเอาไหมเห็ดหอมกับเห็ดญี่ปุ่น ไม้ละ250จิ้มอะไรบ้างอะไม่รู้อะ หอย
ซอสป่ะ
อืม
เนี่ยซอสนี้อร่อยอ่ะ
は45キロですね。生け締めの本マグロ、黒マグロっていう魚なんでもこの部位、カマカマって言います。草刈り鎌の形に似ているのでカマですね。黒マグロのカマには、通称ですけども、カマの口をトロということで、
ตอนนี้เราก็กำลังจะเดินเข้าไปสวนสนุกตรงฝั่งตรงข้ามตลาดปลา ตรงนี้โบก็มาครั้งแรกเลยนะคะ ก็ประทับใจดีนะ นี่โบชอบวิวตรงนั้นมากเลยโบไม่รู้ว่ามันเป็นอะไรนะคะอพาร์ตเมนต์เหรอ คอนโดอะไรอย่างเงี้ยนะคือสวยอะ วิว
ถ่ายย้อนแสง
เหมือนอิตาลีเลย คือมุมนี้คือสวยนะคะ มีให้ตั้งถ่ายวิดีโอ คือ น่ารักมาก เดินย้อนกลับมานะคะ สวย โอ้ยตรงนี้สวยมาก ดูสิ มุมถ่ายรูปคือแบบ สวยมากทุกคน はい、ありがとうได้แล้ว เย้ นี่ ไอติมนม อร่อยมาก
นะ
มองมาฝั่งนี้เอาญี่ปุ่น เห็นแบบนี้เป็นญี่ปุ่นเลยภูเขาอะไรอย่างงี้
ไปฝั่งนู้นอิตาลีไง
มองไปฝั่งนู้นไมอามี่ อเมริกา หันกลับมาฝั่งนี้ เอ้า ญี่ปุ่นนี่ว่า
เนี่ยมายืนถ่ายรูปที่ในมุมเนี้ยเนี่ย
โอ้ยพวกนี้ก็สวย อันนี้โบก็มารออยู่ตรงป้ายมารีนาคุชินะคะ เราจะกลับไปสถานีนันไคกันนะคะ ก็รอรถบัสตรงนี้ ตอนนี้โบมาถึงสถานีรถไฟใต้ดินนัมบะ ก็นั่งจากโอซาก้า station สายมิโดซุจิไลน์นะคะ รถไฟใต้ดินมาลงสถานีนัมบะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะออกทางออก 14 ไป Dotonburi กัน ต้องคอยดูป้ายทางออก 14 ไม่นั้นก็จะหาทางออกไกลนะ ทางออกที่ 14 นะคะ ไป Dotonburi เรามาตอนเย็นๆว่าพอดีเขาเปิดไฟอะ เดี๋ยวจะไป GU ก่อนนะคะ GU นัมบะ โบก็เดินข้ามมาจากฝั่งข้างหลังนะคะ จะไปดูอันนี้ GU ก็อยากได้เสื้อกันหนาวด้วย ดูรองเท้า ABC Mart นี่น่าจะทรงผู้หญิง โบเดินมาเจอร้านเค้กนี้นะคะ ที่ครั้งก่อน หรือทุกครั้งโบมาโอซาก้าแล้วโบอยากกินแล้วโบลืมซื้อแล้วโบไม่ได้กิน はいありがとうได้มาแล้วครับ ได้มาแล้วขนมหน้าร้านนี้ ต่อคิวก็ประมาณหนึ่งนะคะ ไม่ได้นานมาก แวะมาดูร้าน GU ชั้น 6 นะคะ แต่เนี่ยอยากได้แบบเสื้อโค้ทไม่ใช่ยี่ห้อ GU GU ต้องไปตรงนู้น แวะ GU โอเค มันราคา 6,000 เยนหรือว่า 7,000 เยนนะ ตัวนี้ก็สวยดี ก็จะเอาตัวนี้นะเนี่ย สีเทา ลองใส่ดู
ตัว อันนี้พอดีตัว
อันนี้พอดีตัวเหรออันนี้
อืม
M S ดูน่ารักกว่าไหม M มันใหญ่ใหญ่ไป
อันนี้แหละ
เนี่ย
อันนี้ M อันตัวแรกอะดูเล็ก
อันนี้ S อันนี้ไซส์
ฮะ
S เมื่อกี้ M
หรือเอาใหญ่เอาใหญ่
อันนี้ดีกว่าเนาะ
แล้วแต่ชอบตอนแรกก็ มันก็ไม่ได้
มันแบบ
ใหญ่แตกต่างกันสักเท่าไหร่นะ
เออ
เอองั้นเอา S นี่
เอาที่ชอบ
ดูที่แขนดิ
แหละเนาะ เนี่ย
เออ
ได้แล้วนะคะ GU หมดไปหลัง tax free 6,330 เยนของโบ จากโค้ด ผมไม่แน่ใจโค้ดโบตัวละเท่าไหร่ประมาณ 7,000 เยนมั้ง ตอนนี้มากินร้านอิโซมารุซุยซังนะคะ เข้าไปปูย่างนะคะ กับมันปู ของโบมาแล้วนะคะ มีเป็น มีปูมี
อืม
ไข่ปลาอิคุระ ก้ามปูเนื้อเน้นๆ
ทอดอร่อย
อันนี้น่าจะประมาณ 4,000 เยนหรือเปล่าโบจำไม่ได้นะ ของร้านมาสึโมโต้เป็นราเมงข้อศอก อันนี้เป็นร้านมาสึโมโต้นะคะ ใกล้ Dotonburi เขาก็นิยมมาซื้อร้านนี้กันเพราะว่าราคาไม่ได้แพงมาก ราเมงข้อสอบ ที่เขาทำแพ็คใส่ถุงขายเมื่อกี้อะแบบ
แล้วจะไปซื้อที่ไหน
ดังมากนะร้านเนี้ย พาแม่มาซื้อรองเท้าผ้าใบร้าน ABC Mart
36อ่ะ36.5
ลองใส่ก่อน
สีดำอ่ะ
สีดำก็สวย สีดำก็สวย
ดูที่เบอร์อะไร
เออ นี้35นั้น34อันนี้พอดีใช่ไหม
เออ
จะบอกเขาคู่นี้ ดูรองเท้าให้ลูกชายด้วยนะคะ โบอาจจะซื้อ คู่นี้น่าจะได้
เออได้พอดี
เอาคนไทย คนไทยเหรอคะ
นะ
คนไทย
ไม่เอาไม่ใช่คนไทย
မြန်မာ
เอาคนเมียนมาเอาอยู่ใกล้ๆกันเออใกล้ๆกันไม่ไกล
อ๋อเมียนมาโอ้
<laughs> โอเค อันนี้ เราไปจ่ายตังค์น้องหน่อยค่ะ รองเท้านะคะ ABC Mart ตรงนี้ซื้อให้แม่เรียบร้อย Skechers 10,900 เยนนะคะ จากราคา 11,990 เหลือ 10,900 เยน ก็ประมาณนี้ที่ ABC มาตรง Dotonburi ตรงนี้นะคะ แม่ใส่พอดีเลยใส่เลยอะ
ใส่เลยเนาะเออ
ใส่เลยใส่เลย คึกคืนมาก คึกคืนสุดๆ เรามาถึงกันแล้วนะคะ ป้าย กูริโกะ รอบที่3มั้ง รอบที่3โบกมือ bye bye ป้ายกูริโกะนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดองกี้กันต่อ มาแวะเมกาดองกี้ก่อนกลับโรงแรม ตอนนี้น้องโบก็เข้าไปช้อปปิ้งที่ดองกี้นะคะ เดี๋ยวเราปิดคลิปวันนี้กันเลย วันที่2ที่ญี่ปุ่นนะคะ ใครจะขึ้นเรือเที่ยวก็มาต่อคิวตรงนี้นะ วันนี้บ๊ายบายไปแล้ว ลาด้วยวิวตรงนี้